ทำไมจึงต้องนะโมสามจบ ประการแรกก็คือการย้ำคำเดิมสามครั้งเนี่ยปณิธานที่มุ่งมั่นที่แน่วแน่ธรรมเนียมอินเดียโบราณเนี่ยไม่เชื่อคนพูดอะไรครั้งเดียวนักบวชศาสนาอื่นๆเนี่ยจะมาขอบวชเนี่ยต้องปฏิญาณตนว่าพุทธังสนังคัจฉามิธัมมังสนังคัจฉามิสังฆังสนังคัจฉามิพระพุทธเจ้ายอมรับเป็นการประกาศเพื่อเปลี่ยนศาสนานะ
คุณแจ้กันพงศ์บอกว่าจัดแบบนี้บ่อยๆนะครับพี่แชร์เป็นแรงสนับสนุนให้ครับโอ้ขอบคุณมากครับคุณแอนนะครับบอกว่าการอธิษฐานคือตั้งเป้าหมายไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เป็นกิเลสที่คุณแอนก็จะแคปคำที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้ตลอดเวลา
ให้เราตั้งเป้าหมายไว้บ่อยๆนะการตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นการบีบตัวเองไกลๆนะจะไม่ออกนอกทางจะไม่ล้มเลิกกลางคันเพราะมีเป้าหมายนั้นรองรับอยู่
ครับ ครับ คุณดาวใจสืบวงกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะถ้าเราเริ่มต้นสวดมนต์ครั้งแรกเราจะเริ่มต้นบทอะไรบ้างคะ
เริ่มต้นอันดับแรกก็นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้านี่แหละนะโมสามจบเนี่ย
นะโมสามจบ
นะโมสามจบเนี่ยทำไมจึงต้องนะโมสามจบหลากหลายความหมายที่ท่านอธิบายความหมายไว้ประการแรกก็คือการย้ำคำเดิมสามครั้งเนี่ยปณิธานที่มุ่งมั่นที่แน่วแน่ธรรมเนียมอินเดียโบราณเนี่ยไม่เชื่อคนพูดอะไรครั้งเดียวยกตัวอย่างเช่นนักบวชศาสนาอื่นๆเนี่ยจะมาขอบวชเนี่ยต้องปฏิญาณตนว่าพุทธังสนังคัจฉามิธัมมังสนังคัจฉามิสังฆังสนังคัจฉามิพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือในพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือในพระธรรมยอมรับนับถือในพระสงฆ์เป็นการประกาศเพื่อเปลี่ยนศาสนานะในธรรมเนียมพระพุทธเจ้าก็ก็ยังไม่เชื่อใจมันจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่าต้องย้ำทุติยัมปี
อืม อ๋อครั้งที่สอง
คนอื่น ครั้งที่สองยังไม่เชื่ออีกนะต้องตติยัมปีครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
พอสามครั้งแล้วเนี่ยศาสนาเดิมเขาได้ยินก็แสดงคนนี้มันเปลี่ยนแน่แล้ว
อ่า
เลยเป็นธรรมเนียม
ครับ
อย่างนั้นนี่พอนโมนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็คือนอบน้อมจริงๆอธิบายต่อไปอีกนิดหนึ่งว่าบางท่านก็อธิบายว่านมัสการพระพุทธเจ้าในสามสถานะอดีตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันและพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในภายภาคหน้า
ครับ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ได้ความหมายได้ได้ได้ในความหมายเป็นคำยืนยันมั่นเหมาะสามสามสามเนี่ยเป็นธรรมเนียมอินเดียโบราณอินเดียนั้นเชื่อการเวียนประทักษิณ
อ๋อ ครับ
ต้องเวียนสามรอบการกราบต้องกราบสามครั้ง
ครับ
เรานำวัฒนธรรมเหล่านี้เข้ามาใช้เราต้องรู้จักความหมายด้วย
อืม
ว่าเป็นเครื่องยืนยัน
ครับ
ถ้ากราบครั้งเดียวอาจจะยังไม่แน่ใจนะ
อืม
กราบสองครั้งกราบสามครั้ง
ครับ
เพื่อนเล่าให้ฟังว่ามีลามะที่อยู่อเมริกามีอเมริกันท่านหนึ่งจะมาขอเรียนด้วยท่านก็บอกว่าเรียนได้แต่ให้กราบนอนราบพันครั้งจะจะรับคนนั้นก็เลยกลับไปวันหลังมาอีกก็ยืนยันคำเดิมกราบพันครั้งต้องไม่กราบก็ไม่รับสุดท้ายคนที่มาเลยยอมกราบพันครั้ง
อ้าว
พอกราบพันครั้งมันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วกว่าจะกราบครบพันใช้เวลานานก็เลยยอมรับนับถือเป็นลูกศิษย์ที่ค้ำจุนสำนักมาจนบัดนี้
<chuckles> อืม ครับ อ๋อ
เริ่มต้นที่วิริยะบารมี
ครับโอ้
ไม่ไม่เริ่มต้นที่ปัญญาบารมี
ครับ
อยากฟังหลวงพ่อโกวิทยาวๆแบบไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ต ใช้วิทยุธรรมะทำไมสะดวกกว่า สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก